<laughs> เอาวันนี้มาดูต้นของพี่แดงนะครับ เรียกให้มาดูหน่อย มาให้ดูความประหลาด คือต้นที่ไว้ผลเยอะเนี่ยผลเล็กจริงครับ ว่าต้นที่ไว้ผลน้อยๆติดผลน้อยๆนะครับ ตอนเนี้ย ประหลาดเลยฮะ ผลใหญ่มากเนี่ยฮะ ลูกลูกประมาณนี้นะฮะ ลูกประมาณนี้ ติดผลน้อยแต่ว่าเวลาที่มัน โตแล้วเนี่ยมันจะ เติบโตได้ดีเนื้อเยอะ นี่ครับ ก็เรียกว่าเรียราดใกล้ดินแต่ว่าแบบนี้ดีนะครับ เพื่อนๆที่ ตอนนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของฝนกำลังมา หลายคนก็เตรียมตัวที่จะ รับมือกับฝนที่ตก ซึ่งถ้าเป็นพื้นดินนะครับ ถ้าเป็นพื้นดินเงี้ยความชื้นมันจะระเหยขึ้นมาในช่วงผลแก่ ถ้าเกิดว่ามีการปริของเปลือกนะครับ ผิวปริอย่างเงี้ย เดี๋ยวเชื้อราน้ำตาลนะครับ มันก็จะกัดกินและมีความชื้นเลี้ยงช่วงที่ฝนตกนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าควรจะปูผ้าแผ่นปูพลาสติก หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ถ้าปลูกบนพื้นซีเมนต์อะไรเนี้ยทำอะไรรอบๆไม่ให้ไม่ให้น้ำจากข้างล่างนะครับปะทุขึ้นด้านบนก็จะช่วยไม่ให้ ผลที่ปรินะครับ มันติดเชื้อครับ ตอนนี้ก็ สวยงาม ใหญ่ ไปดูต้นที่ปิดออกน้อยนะฮะ นี่ครับ ดู เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะฮะ ที่แสดงในคลิป วิธีเด็ดแต่งผลนะเห็นไหมฮะ ผลเล็กกว่า อันนู้นใหญ่ครับ อันนี้เล็กกว่า ก็ปีหน้าตั้งตั้งหลักใหม่นะฮะ เอาออก เอาออกจะเสียดายนะครับสิบห้าผลนะครับ บางคนก็ไว้แค่เจ็ดผลนะฮะ สิบผลเจ็ดผลอย่างเงี้ยคือถ้าไว้ ผลน้อยนะครับ มันก็จะพัฒนาผลใหญ่ แต่ว่าถ้าต้นสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ผลก็จะพัฒนาตามครับ อันนี้เป็นปีแรก ปีแรกเนี่ยการให้ผลผลิตจะยังไม่คงที่นะครับ คือจะ ผลจะไม่ค่อยสมบูรณ์ บางบางคนนะครับ ก็ ผสมเกสรอาจจะไม่ค่อยติดดี นะ แต่ว่าอันนี้ก็คุณภาพเกสรก็ใช้ได้ครับ ใช้พันธุ์ พันธุ์ประดับนะครับ บางจันใช้พันธุ์ประดับ บางจันใช้เด็กเล็ดนวลนะ ยังไม่ออก ข้างในที่อับอับชื้นชื้นเนี่ยมันก็จะออกหนอ อับอับอับชื้นชื้นออกหนอ สำหรับคนที่ มีถุง เข้าทางเดียวไม่มีทางออกนะครับ แก้ปัญหาเวลาที่ผลมันร่วงนี้ครับ ไม่ต้องมาเสียเวลามาเปิดที่ข้างบนนะครับ เราตัดก้นถุงนะครับ แล้วก็เปิดออกข้างเดียวก็พอครับ ตัดข้างเดียว เห็นไหมครับ เนี่ยตัดไว้แล้วเอาเชือกมัดไว้ ถ้าเกิดว่าผลที่มันร่วงรุนแรงหรือว่ามันขังไว้นี้นะครับ เวลาที่มัน มันเหี่ยวเฉาหรือว่ามันเกิด การ แยกก๊าซภายในผลของมันนะครับ แยกธาตุ มันก็จะส่งก๊าซขึ้นมาหรือบางทีมันเน่าเปียกอยู่นะครับ มันเชื้อราเนี่ยมันจะลาม ขึ้นมาโดนผลที่ยังอยู่นะครับ ดังนั้นก็ ปิด มีทางเปิดนะครับ ด้านล่างเปิดเพื่อเอาผลที่ร่วงเนี่ยเปิดออกครับ แบบนี้ฮะ ถูกต้องครับ ช่วยได้ แล้วก็ถุงถุงก็อย่าสั้นเกินไปนะครับ บางคนทำถุงสั้นๆ ถ้าทำถ้าทำถุงถุงยาวๆนะครับ ถ้าเกิดถุงยาวๆมาเนี่ยในระดับเลยมานี่สักประมาณอีกครึ่งหนึ่งนะครับ การที่จะเวลาที่มันห้อยใช่ไหมมันจะห้อยลงล่าง แล้วถ้ามันมีผลเน่าอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้ามันอยู่ใกล้ตรงนี้เกินไปนะครับ โอกาสเสี่ยงที่มันจะเร่งปฏิกิริยาความร้อนให้เกิดขึ้นภายในจั่นเนี่ยส่งผลให้เร่งการหลุดร่วงของผลหรือว่าผล มัน ร้อนนะครับ แล้วมันก็ร่วงลง เพราะอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น มันก็จะทำให้เกิดได้ครับ แต่ถ้าเราเอาถุงยาวๆลงมานะครับ อาจจะมีลมช่วยนะครับ ระบายอากาศได้บ้างนะครับดังนั้นทำถุงยาวกว่านี้หน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้า อากาศถ่ายเทได้ดี แบบนี้พื้นปูนซีเมนต์นะครับ ไม่มีความชื้นจากข้างล่างมาปะทะ นะครับ มีแต่พื้นร้อนๆอย่างนี้ครับ ก็พอช่วยได้ครับ แต่ว่าถ้าต้นมันสูงแล้ว ถ้าเราทำก้นถุงมันสั้นอย่างเงี้ยฮะ เมื่อผลที่มันร่วงหล่นลงมาเนี่ยฮะ มากองอยู่ใต้เนี่ย นะฮะ มันก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ครับ ดังนั้นก็ควรที่จะมีช่องทาง นะครับ เอาผลที่ร่วงออกครับ